นี่คือ Minecraft Hardcore หนึ่งร้อย ชั่วโมงของผมเอง ถึงความเป็นจริงมันจะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็เถอะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทัวร์ world ของผมเองนะ ว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง และนี่ก็คือเอ่อบ้านหลังแรกของผมเอง เฮ้ย เสียงดัง อ๋อ และนี่ก็คือเครื่องปั๊มใยแมงมุมของผมเอง ใช่ ทุกคนเห็นมันมีสี่อันเดียวมันไม่พอไง นี่คือบ้านหลังแรกของผมเอง เป็นบ้านที่แบบว่าทำในช่วงเอ่อสิบวันแรกเลยมั้ง เพราะว่าไม่อยากจะไปผจญภัยแล้วก็ค่อยมาสร้างบ้านอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยากสร้างบ้านก่อน และนี่ก็คือบ้านหลังที่สองของผมเอง ถูกต้องแล้วมันคือปราสาท ที่แบบว่าผมน่าจะสร้างช่วงวันที่เท่าไหร่วะน่าจะวันที่ร้อยมั้ง เอาจริงข้างในมันก็ไม่มีอะไรมากนะ เพราะว่าผมสร้างไว้ให้มันสวยๆเฉยๆคร่าวๆประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรจริงๆ และนี่คือคลังเก็บของของผมเอง ซึ่งผมก็สร้างต่อจากปราสาทเลยนะ เพราะว่าอยากมีที่เก็บของไง แต่ยังเก็บไม่เต็มเลยเนี่ย เห็นปะและนี่คือ Villager Trading Hall ของผมเอง ก็ไม่มีอะไรมากนะ พวก Villager เอาไว้เทรดของต่างๆ อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็เก็บ Emerald อันนี้ก็พวก Wandering Trader นะ อันนี้ก็พวก Wandering Trader ที่ผมแบบว่าที่มันมีของดีๆ แบบ Gunpowder อะไรพวกเนี้ย Lily Pad เนี่ยใบบัวอะไรเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากนะ ประมาณเนี้ย ของ Enchant ทุกอย่าง Silo Sugar Cane ซึ่งผมก็สร้างไว้เพราะว่าเอาไว้ craft พลุนั่นแหละ อย่างที่ทุกคนรู้กัน และนี่คือ Mega Base ของผมเอง ซึ่งทุยใช้เวลาสร้างไปสี่ชั่วโมงเลย ผมภูมิใจมากนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสวยอะดูดิ ซึ่งที่ตรงนี้เนี่ยตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้อะไรพวกนี้นะ ข้างในก็ประมาณนี้มีไข่มังกร ผมเอามาวางไว้บ้านนี้ ข้างบนก็เป็นที่นอนที่เดียว ส่วนห้องตรงนั้นกับห้องตรงนั้นไม่มีอะไรเลย แค่นั้นแหละ อ้อ แล้วก็ตรงนั้นฟาร์มแคคตัสของผมเอง ซึ่งเอามาทำเป็น bone meal ซึ่งผมเพิ่งสร้างได้ไม่นาน ก็มีแค่นิดเดียวเอง นิดเดียวเอง ไม่มีอะไรเลย และนี่ก็คือประตูไป The End ของผม ซึ่งอันนี้ก็สร้างประมาณสี่ชั่วโมงเหมือนกันมั้ง ก็ไม่มีอะไรมาก และเราก็มาอยู่ที่ The End แล้ว ซึ่ง The End ก็มีฟาร์ม Enderman ไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์ม Enderman ง่ายๆ อันนี้เครื่องทิ้ง Ender Pearl อัตโนมัติ ก็ไม่ค่อยจะพอไปดีกว่า เสียงดังเหลือเกิน ในอนาคตผมมีแผนจะ renovate The End ใหม่อยู่นะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะนำเสนอก็คือ ถ้าใครได้ดูคลิป timelapse ล่าสุดก็คงจะเห็นกันไปแล้วนะ มันก็คือสวนพฤกษศาสตร์นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดเลย เพราะว่าใช้เวลามากที่สุดแล้วจาก timelapse ที่ผ่านมารวมๆแล้วสิบชั่วโมงอะแต่ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ เพราะว่าผมเพิ่งเคลียร์ไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวผมจะปูให้มันเป็นพื้นเรียบๆ แล้วก็จะมีสร้างปราสาทตรงนี้ในอนาคตฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวเราไปทัวร์กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็สวนดอกไม้เนาะ น้ำพุทุ่งทานตะวัน ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะแต่ว่าที่นั่งชิลอะเนี่ย ก็นั่งชิลไปไม่ร้อนแหละเทียนไหม้หน้าขนาดและตรงนี้ก็คือ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมชอบตรงนี้ที่สุดเลยนะก็เพราะว่ามันมีปลาอยู่ในนี้แล้วเราก็สามารถนั่งส่องปลาได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมผมทำกระจกสีเขียวนะจริงๆน่าจะเป็นกระจกใสมากกว่าและสุดท้ายเรือนกระจกนั่นเองข้างในก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่าดอกอะไรดอกอะไรไม่รู้ใหญ่ๆช่างมันเถอะซึ่งข้างในก็จะมีอะไรมากนะพวกกระถางต้นไม้อะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆนี่มีรูปปั้นกบด้วยมีที่นั่งเล่นใต้ต้นไม้แล้วก็มีรังผึ้งที่จะต่อยผมอะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นก็จะเป็นแบบว่าที่ขึ้นไปดูขึ้นไปชมวิวอะไรอย่างนี้สะพานเล็กๆน้อยๆมีปลาแหวกว่าย นี่ผึ้งใครอยากได้ world ผมไปเล่นก็สามารถทักมาได้นะเดี๋ยวมันก็เข้า Discord ที่ลิงก์ข้างหน้าเลยที่เป็นแท็ก Account ผมอีก Account หนึ่งนะมันจะมีลิงก์ YouTube อยู่กดเข้าไปแล้วก็ join Discord เข้ามาได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้ง save world ผมไว้ให้สำหรับใครที่อยากได้นะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนบ๊ายบาย